โรงเรียนบ้านโนนกอย ตั้งอยู่ที่หมู่ 4 ตำบลกุดประทาย อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2483 ในที่ดินชาวบ้าน ซึ่งสงวนไว้เป็นที่ดินโรงเรียนจำนวน 39 ไร่ ปรัชญาโรงเรียน ธรรมจารี สุขังเสติ คติธรรมประจำโรงเรียน การประพฤติธรรมนำสุขมาให้ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาประกอบด้วย 1. นายวิระพิลาโสภา ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน 2. นายเทิดศักดิ์สำนัก ตำแหน่งครู 3. นางสาวสาริกาคมขำ ตำแหน่งครู 4. นางสาวเจนจิราพายุพัฒน์ ตำแหน่งครู 5. นายวศินทร์แสวงผล ตำแหน่งพนักงานราชการ 6. นางสาวอรุณีศรีชมพู ตำแหน่งครูอัตราจ้าง 7. นางสาวรัชดาพรเวทนา ตำแหน่งเจ้าหน้าที่ธุรการ โรงเรียนบ้านโนนกอยมีนักเรียนทั้งหมด 54 คน ประกอบด้วยชั้นอนุบาล 2 จำนวน 9 คน ชั้นอนุบาล 3 จำนวน 8 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จำนวน 2 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 จำนวน 6 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 6 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 4 คน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 จำนวน 13 คน และชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 6 คน สิ่งก่อสร้างภายในประกอบด้วย 1. อาคารสปช 206/26 2. อาคารเรียนสปช 102/26 3. อาคารเรียนจว/24 4. ส้วมแบบสปช 601/26 และ 5. เล้าไก่ กิจกรรมที่ร่วมดำเนินการกับชุมชน งานฌาปนกิจ งานถวายกันหลอน งานแห่พระเวสสันดร กิจกรรมที่ดำเนินการภายในโรงเรียน กิจกรรมปัจฉิมนิเทศนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ประจำปีการศึกษา 2564 กิจกรรมประชุมผู้ปกครองนักเรียน และโครงการเรียนฟรี 15 ปี กิจกรรมพิธีไหว้ครู กิจกรรมเดินทางไกล และทำความสะอาดก่อนเปิดภาคเรียนร่วมกับผู้ปกครอง วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านโนนกอย มุ่งจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้ได้รับการศึกษาภาคบังคับอย่างทั่วถึง เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เป็นคนดี คนเก่ง ก้าวทันเทคโนโลยี ให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจ จัดการศึกษาให้แก่เด็ก ผู้เรียนทุกคนในเขตบริการในระดับก่อนประถมศึกษาและประถมศึกษาให้มีคุณภาพ พัฒนาระบบบริหารจัดการทุกด้านที่เป็นโครงสร้างภาระงานของสถานศึกษาให้มีคุณภาพมาตรฐานเป็นที่ยอมรับของผู้รับบริการ สังคมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โรงเรียนบ้านโนนกอยได้ร่วมกันกำหนดภารกิจที่โรงเรียนจะต้องดำเนินการให้บรรลุวิสัยทัศน์ที่โรงเรียนบ้านโนนกอยสามารถนำไปปฏิบัติดังนี้ 1. โรงเรียนและชุมชนร่วมกันประชาสัมพันธ์ส่งบุตรหลานเข้าเรียนในระดับก่อนประถมศึกษาเมื่ออายุ 5-6 ปี และเด็กทุกคนที่มีอายุย่างเข้าปีที่ 7 เข้าเรียนตามหลักสูตรการศึกษาภาคบังคับ และออกจากโรงเรียนเมื่อจบชั้นสูงสุดของสถานศึกษา 2. โรงเรียนและชุมชนร่วมกันวางแผนจัดทำหลักสูตรให้สอดคล้องกับความต้องการของนักเรียนและท้องถิ่น 3. โรงเรียนและชุมชนร่วมกันประชาสัมพันธ์และสนับสนุนให้นักเรียนที่เรียนจบจากโรงเรียนได้ศึกษาต่อจนจบภาคบังคับและได้เรียนต่อจนจบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน 4. พัฒนาการเรียนการสอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ให้มีคุณภาพ 5. พัฒนาการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญตามแนวทางปฏิรูปการเรียนรู้ 6. โรงเรียนและชุมชนร่วมกันวางแผนการวัดและประเมินผลที่เน้นผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของหลักสูตร 7. โรงเรียนและชุมชนร่วมกันจัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ห่างไกลยาเสพติด มีความปลอดภัยเพื่อสนองนโยบายโรงเรียนสีขาวของรัฐบาล เป้าประสงค์ โรงเรียนบ้านโนนกอยได้กำหนดเป้าหมายของการพัฒนาการศึกษาให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ดังนี้ 1. เด็กในเขตบริการได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพได้ครบร้อยละ 100 2. การบริหารสถานศึกษาเป็นระบบครบวงจรโปร่งใสตรวจสอบได้ 3. ครูและบุคลากรทุกคนมีผลการปฏิบัติงานเป็นที่ประจักษ์เป็นที่ยอมรับของผู้รับบริการและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง 4. หลักสูตรเป็นประโยชน์และได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง 5. ผู้เรียนเป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข 6. อาคารสถานที่เพียงพอ สะอาด ปลอดภัย ใช้ประโยชน์คุ้มค่า 7. เป็นที่ยอมรับของหน่วยงานทางการศึกษา และได้รับรองคุณภาพการศึกษาจากภายนอก 8. สื่อเทคโนโลยีมีเพียงพอและเหมาะสมกับการใช้งาน 9. สถานศึกษาได้รับความร่วมมือจากชุมชนเป็นอย่างดี 10. ระบบสารสนเทศ เป็นระบบครบทุกงานให้บริการได้อย่างรวดเร็ว คำขวัญโรงเรียน เรียนดี ประพฤติดี มีคุณธรรม นำชุมชน คะแนนเฉลี่ยร้อยละผลการประเมินการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2564 ด้านภาษา 92% ด้านคำนวณ 82.25 เฉลี่ยทั้งสองด้าน 87.12 ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา 2564 ภาษาไทย 38.05 คณิตศาสตร์ 33.84 วิทยาศาสตร์ 23.75 ภาษาอังกฤษ 28.75 เฉลี่ย 31.1 ทางโรงเรียนบ้านโนนกอยขอขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบ สวัสดีครับ